สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทบทวนกันเกี่ยวกับเรื่องของเศษส่วนของพหุนามกันเนาะ ทีนี้เรามาเริ่มดูกันที่ข้อ 1 เลยค่ะ จากข้อ 1 นะคะ เป็นการคูณของเศษส่วนของพหุนามค่ะ ดังนั้นเรามาดูที่พจน์แรกตรงนี้ ดูที่ตัวเศษ6ลบ 10y จาก6ลบ 10y นี้เราสามารถที่จะดึงตัวร่วมได้นั่นก็คือ2เราดึง 2 ออกมานะคะ ข้างในวงเล็บก็จะเหลือ3ลบ 5y ส่วนด้วย จะเห็นว่าตัวส่วนนี้ไม่สามารถดึงได้นะคะ ก็เลยเป็น y บวก 8 คูณ ตัวเศษตัวนี้เป็น 2y บวก 1 ส่วนด้วย ตัวส่วนข้างล่างดึงได้ไหม ดึงได้ก็คือดึง 4 ออกมาค่ะ จะได้3ลบ 5y พอดึงออกมาแบบนี้แล้ว จะเห็นว่ามันมีพจน์ที่เหมือนกันนะคะ ตัดกันได้ก็คือ3ลบ 5y เนาะ จากที่เหลือมีอะไรตัดได้อีกไหม ไม่มีแล้ว ในกรณีที่เป็นแบบนี้นะคะ เวลาตัดต้องตัดเป็นก้อนๆ ดังนั้นอันนี้ตัดไม่ได้ค่ะ เหลืออะไรบ้าง เศษก็จะเหลือ 2 คูณอยู่กับ 2y บวก 1 ส่วนด้วย ข้างล่างมีอะไรคะ มี 4 คูณกับ y บวก 8 นั่นไงลืมเลย ตัดได้อีกตัวหนึ่งใช่ไหม นั่นก็คือ 2 2 1 2 2 2 4 ค่ะ ตัวเศษข้างบน 1 คูณอะไรก็ได้เท่าเดิมก็จะได้ 2y บวก 1 ส่วนด้วย ตัวส่วนเอา 2 แจกแจงเข้าไป อย่าลืมนะคะ เวลาแจกแจงเราจะเอา 2 คูณเข้าไปทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บนะ ดังนั้นคำตอบของเราที่ได้ก็คือ 2y บวก 1 ส่วนด้วย 2y บวก 16 ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 ข้อ 2 เป็นการคูณกันเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะเห็นว่าในแต่ละพจน์ไม่มีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเลย ดังนั้นถ้าตรงไหนที่สามารถตัดกันได้ ลูกตัดกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจากโจทย์เราจะตัดอะไรได้บ้าง 5 ตัดกับ 15 ได้ค่ะ 5 1 5 5 3 15 มีตัดได้อีกก็คือ 3 1 3 3 3 9 ครูจูนพยายามใช้สีที่แตกต่างกันนะคะ หนูจะได้เห็นได้ชัดเจนเลย y กำลังสองกับ y กำลังสองค่ะ มีอีกไหมคะ y กำลัง1ตัดกับ y กำลัง2เพราะฉะนั้นเหลือ y นะคะ แล้วก็ z กำลัง1ตัดกับ z กำลัง2เหลือ z ค่ะ มีอีกนะคะ x กำลัง1ตัด x กำลัง2เหลือ x ค่ะ มีอีกคู่หนึ่งใช่ไหมคะ ก็คือ 3 ตัดกับ 3 ค่ะ น่าจะหมดแล้วเนาะ เราก็มาดูว่าข้างบนเหลืออะไรบ้างคะ เหลือ y กับ z y คูณ z ก็เป็น yz ส่วนด้วย ข้างล่างเหลือแต่ x ค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ y z ส่วน x นะคะ จบค่ะ ไปที่ข้อ 3 ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เป็นการหารนะคะ ตรงนี้เป็นการหาร หลักในการหารเศษส่วนก็คือเราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนั่นเอง ตัวตั้งเราใส่เหมือนเดิมก่อนค่ะ เศษ5ส่วน x ลบ2ค่ะ คูณ2ลบ x ส่วน10ให้ลูกสังเกตตรงนี้นะคะ มี x ลบ2กับ2ลบ x ค่ะ มันสามารถทำให้หน้าตาเหมือนกันได้ค่ะ แต่ต้องใช้เทคนิคการดึงลบออกนอกวงเล็บค่ะ ดังนั้นตัวตั้งเราลอกมาเหมือนเดิมก่อน 5 ส่วน x ลบ2คูณ ดึงลบออกมาจ้ะ ก็จะได้ x ลบ2อยู่ตรงนี้นะคะ วิธีการเช็คทำยังไง ถ้าเราเอาลบคูณเข้าไปจะได้ลบ x ถ้าเอาลบคูณไปที่ลบ2ก็จะได้บวก2หรือตัวนี้นั่นเองนะคะ ค่าเท่าเดิมนะ ส่วนด้วย 10 จากนั้นที่ตัดได้ก็คือ 5 1 5 5 2 10 มีตัดได้อีกชุดหนึ่งค่ะ ก็คือ x ลบ2ตัดกับ x ลบ2นะคะ ดังนั้นคำตอบที่เหลือก็คือ อย่าลืมเครื่องหมายลบตัวนี้ ลบคูณ1ก็ได้ลบ1หรือถ้าใส่เลยมันก็คือได้ลบเศษ1ส่วน2นั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะ ไปข้อ 4 ค่ะ ยังคงเป็นเรื่องของการหารนะ ถ้าการหารเราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะ ตัวเศษของพจน์แรกก็คือ y กำลัง4ค่ะ พจน์ที่ 2 จะเห็นว่า 4y บวก8เราสามารถดึง 4 ที่เป็นตัวร่วมออกมาได้ ก็จะได้ y บวก2เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ขึ้นไปไว้เป็นตัวเศษ แต่ถามว่า 7 กับ 14 ดึงอะไรได้ก็คือดึง 7 ออกมาได้ 7 แล้วก็ y บวก2นะคะ ส่วนด้วย y กำลัง2ตรงนี้อะไรตัดได้เห็นไหมคะ ก็จะมี y บวก2ตัดกันได้ มีอะไรตัดได้อีก มี y กำลัง2ค่ะ ตัดกับ y กำลัง4เหลือ y กำลัง2ค่ะ จากที่มองดูแล้วก็ไม่มีอะไรตัดได้แล้วนะ ดังนั้นตัวเศษก็จะเป็น 7y กำลังสองค่ะ ตัวส่วนก็จะเป็น 4 ค่ะ ข้อ 4 ก็ง่ายนะคะ ต่อไปไปที่ข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 ตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายบวก เศษส่วนจะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนต้องเท่ากันค่ะ จากตรงนี้เรามีส่วนเป็น y กับอีกชุดหนึ่งเป็น y บวก 4 เราสามารถทำ y ให้เป็น y บวก 4 ไม่ได้ ดังนั้นเราจะหาคอรนอโดยการคูณไขว้กันนั่นเองนะคะ ก็คือเอา y บวก 4 คูณขึ้นไปหา 6 แล้วก็ y คูณขึ้นไปหา 7 จากนั้นตัวส่วนก็จะเกิดจาก y คูณกับ y บวก 4 นะคะ ได้แล้วค่ะ ก็จะเป็น 6 คูณ y บวก 4 ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวก เราก็เลยใส่บวก บวกอะไร y คูณไปหา 7 ได้ 7y ทั้งหมดส่วนด้วย ตัวส่วนก็คือ y คูณกับ y บวก 4 นะคะ จากนั้นค่ะ แจกแจงเข้ามาในวงเล็บค่ะลูก จะได้ 6y บวก 24 แล้วก็ข้างหลังจะเป็นบวก 7y ค่ะ ทั้งหมดส่วนด้วย เหมือนกันเนาะ เอา y แจกแจงเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น y กำลังสองบวก 4y ค่ะ เราก็ดูว่าพจน์ข้างบนเราสามารถเอาอะไรมา featuring กันได้ จะเห็นว่า 6y สามารถบวกกับ 7y ได้ ก็เลยได้ 13y บวก 24 ส่วนด้วย y กำลังสองบวก 4y ค่ะ ก็จบแล้วค่ะ ต่อไปข้อ 6 ค่ะ เป็นการบวกนะคะ เศษส่วนจะบวกกันได้ก็ต้องตัวส่วนเท่ากัน แต่ให้หนูสังเกตตัวนี้นะคะ เรามีตัวส่วนของพจน์แรกเป็น x ลบ1ข้างหลังเป็น x ลบ1แต่ข้างหน้ามันมี 2 อยู่ เราก็เลยจัดการคูณ 2 ทั้งเศษและส่วน ตัวส่วนจะได้เท่ากันนะคะ ข้างหน้าไม่ได้คูณอะไรก็เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใส่ตัวส่วนไว้ก่อนก็ได้นะ ส่วนก็คือ 2 คูณกับในวงเล็บ x ลบ1ค่ะ ทีนี้ดูตัวเศษข้างซ้ายมือก็จะเป็น 5x ลบ1ค่ะ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ก็ใส่บวกค่ะ x คูณ2ได้ 2x ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จากนั้นค่ะเรามาดูว่ามีอะไร featuring กันได้ นั่นก็คือ 5x บวกกับ 2x กลายเป็น 7x ค่ะ 7x ลบ 1 ส่วน ตัวส่วนข้างล่าง เราก็เอา 2 คูณเข้าไป กลายเป็น 2x ลบ 2 นั่นเอง จบแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูที่ข้อ 7 กันนะคะ ข้อ 7 ค่ะ มันเป็นลบเศษส่วนค่ะ เศษส่วนจะลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนเท่ากัน จากตรงนี้เห็นว่าตัวส่วนเท่ากันพอดีเลยเนาะ ดังนั้นจึงจับเศษมาลบกันนะคะ โดยที่ตัวส่วนก็เป็น x บวก y ค่ะ เศษจะเป็น x กำลัง2ลบ2จากนั้นเห็นเครื่องหมายลบตัวนี้คูณกับเครื่องหมายลบตัวนี้ไหม ลบคูณลบก็เลยเป็นบวก 10 ค่ะ ตัวที่ฟีเจอริงกันได้ก็มีลบ2กับบวก10นะคะ ก็เลยได้เป็น x กำลัง2บวก8ส่วนด้วย x บวก y จบแล้วค่ะ ข้อ 8 ค่ะ จะเห็นว่าตัวส่วนมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ แต่ถ้ามองดีๆนะคะ ส่วนตรงนี้ไม่เท่ากันนะคะ มองดีๆค่ะ จะเห็นว่าข้างหน้าตรงนี้เป็น2เท่าของข้างหลังนะคะ เราก็เลยสามารถที่จะเอา 2 คูณเข้าไปที่ตัวส่วน แล้วก็อย่าลืมคูณที่ตัวเศษด้วยนะคะ เพื่อให้ส่วนเท่ากัน เท่ากันคือเท่าไหร่ เราก็เลยมาดู นั่นก็คือจากตรงนี้ถ้าเราเอา 2 คูณเข้าไปก็จะเป็น 4x ลบ2เท่ากับข้างหน้าเลยใช่ไหมคะ เราก็เลยใส่ส่วนเป็น 4x ลบ2ค่ะ ส่วนข้างบนค่ะ ซ้ายมือเป็น 2x ลบ1ลบ กันพลาดนะคะ เดี๋ยวลูกจะสับสน ก็เลยเขียนว่า 2 คูณกับในวงเล็บ 4x บวก1ไว้ก่อนค่ะ จากนั้นค่อยเอาลบ2เนี่ยแจกเข้าไปในวงเล็บ ช้าแต่ชัวร์นะคะ ก็เลยเป็น 2x ลบ1ลบ2แจกเข้าไปเป็นลบ 8x แล้วก็ลบ2นะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย 4x ลบ2 จากนั้นดูข้างบนอะไร featuring ได้ก็จะมี 2x ลบ 8x กับลบ1กับลบ2สีเขียวนะคะจะได้เป็นลบ 6x สีฟ้าก็เป็นลบ3ทั้งหมดส่วนด้วย 4x ลบ2ตรงนี้ถ้าเราดึงตัวร่วมออกมานะคะ หลายคนจะมองว่าถ้าเราดึงตัวร่วมออกมามันจะตัดกันได้ไหมคำตอบก็คือมันตัดไม่ได้เพราะอะไร เพราะตัวนี้ถ้าดึงลบออกไปเนี่ย ตรงนี้จะกลายเป็นบวก ในขณะนี้ที่ก้อนข้างล่างตรงนี้ติดลบ บวกกับลบมันตัดกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เราก็เลยไปที่ข้อ 9 ต่อเลย ข้อ 9 นะคะ เราเรียกว่าโจทย์ละคน ที่เป็นโจทย์ละคนเพราะว่าใน1โจทย์จะมีเครื่องหมายบวกแล้วก็เครื่องหมายหาร ก็คือมีมากกว่า1เครื่องหมายนะ ดังนั้นเราต้องทำในวงเล็บค่ะ ให้เสร็จก่อนในวงเล็บนะคะ เป็นการบวก จะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนต้องเท่ากันเนาะ เห็นตรงนี้ไหม เราเคยทำมาแล้วที่ข้อแรกๆเลยนะ ส่วนเป็น x ลบ2กับอีกตัวหนึ่งเป็น2ลบ x ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้เทคนิคการดึงลบออกนอกวงเล็บนะคะ ตัวแรกเป็น x ลบ2นะ ข้างบนก็เลยเป็น x ลบ5เหมือนเดิมค่ะ บวก ครูจุนจะดึงลบออกมานะคะ ข้างบนเป็น4เหมือนเดิมก่อนนะ ดึงลบออกมาจะกลายเป็น x ลบ2เพื่อทำให้ตัวส่วนเท่ากัน แต่เผอิญว่าดูจากตรงนี้ข้างบนเป็นบวก ข้างล่างเป็นลบ ดังนั้นทั้งก้อนนี้คือติดลบ ลบเจอบวก ลบเจอบวกก็เลยเป็นลบนะคะ จึงได้ว่าตอนนี้ส่วนถ้าเราทำให้เป็น x ลบ2เท่ากันแล้วนะ ด้านบนก็จะเป็น x ลบ5จากเครื่องหมายบวกตรงนี้ไปเจอกับลบจำได้นะเมื่อกี้พูดไปแล้วก็เป็นลบนะคะ ลบอะไรลบ4ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นลืมไม่ได้ก็คือ ลืมไม่ได้คือเอาก้อนหลังเนี่ยลงมาด้วย ในเมื่อมันเป็นหารก็เปลี่ยนหารเป็นคูณซะเลย คูณด้วยอะไร คูณด้วย x ลบ2ส่วนด้วย x ลบ9 x ลบ2ส่วน x ลบ9ก็จะตามมาเหมือนเงาตามตัวเลยนะ ข้างบนค่ะ ตัวที่ฟีเจอริงกันได้ก็คือลบ5กับลบ4จึงเป็น x ลบ9ส่วนด้วย x ลบ2คูณ x ลบ2ส่วนด้วย x ลบ9ปาโทนี่ตัดได้เลย ใช่ไหม ตัดกันได้แบบนี้ ดังนั้นคำตอบที่ได้เป็น 1 ค่ะ ไม่ยากเลยเนาะ ต่อไปไปที่ข้อ 10 นะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะทำในวงเล็บก่อนนะคะ วงเล็บเป็นเครื่องหมายลบ จะลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนเท่ากัน เราก็พิจารณาว่า ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ดังนั้นเราก็เลยได้ว่าตัวส่วนเป็น x บวก 1 นะคะ 5 ลบ ตรงนี้ดูดีๆนะ เราจะเอาลบแจกแจงเข้าไปนะ มันก็กลายเป็น 5 ลบ 3x เราก็ลบ 8 นะคะ เนาะ แล้วก็คูณกับ 3y บวก 5 นะคะ ข้างบนอะไรฟีเจอริงกันได้ก็คือ 5 กับลบ 8 ค่ะ 5 ลบกับ 8 เนาะ ทีนี้มันมีลบ 3x อยู่ นั้นเราก็เอาพจน์ที่มีตัวแปรไว้ข้างหน้าแล้วกันนะ ก็เลยเป็นลบ 3x สีชมพูค่ะ 5 ลบ 8 ได้ลบ 3 ค่ะ ทั้งหมดส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วย x บวก 1 ค่ะ อันนี้ก็ตามมาเหมือนเงาตามตัวเหมือนกันนะ ถ้าจะให้ดีไม่ใช่ให้ดีอะ ให้ถูกคือใส่วงเล็บมาตลอดเลยนะ ทีนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้เราสามารถที่จะดึงลบ3เนี่ยออกมาได้ เพราะฉะนั้นดึงนะคะ ลบ3ดึงออกมาก็จะเหลือ x พอเราดึงลบ3ออกมา ข้างในก็จะเหลือบวก 1 นะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย x บวก 1 ค่ะ คูณ 3y บวก 5 จากนั้นเห็นไหมคะ เป็นเจ้าก้อน 2 ก้อนนี้ตัดกันได้ เราก็เลยได้ว่าหลังจากที่ตัดไปแล้วเหลืออะไร เหลือลบ3คูณอยู่กับ 3y บวก 5 จึงแจกแจง 3 เข้าไปในวงเล็บ เพื่อให้เป็นรูปผลสำเร็จก็ตอบลบ 9y ลบ 15 ค่ะ ข้อ 10 ก็จบลงไป ต่อไปเป็นข้อ 11 ยังคงเป็นเรื่องของโจทย์ระคนนะคะ ซึ่งในวงเล็บนี้เป็นการคูณค่ะ ดังนั้นถ้าการคูณเราก็หาจำนวนที่มาตัดทอนกันได้ 5 ตัด 10 ได้ 2 มีคู่ไหนตัดได้อีกไหม ถ้ามองอย่างนี้ข้างบนตัวนี้นะคะ มี x กำลังสองกับ x คูณกันอยู่ x กำลังสองคูณ x ได้ x กำลัง3เท่ากับข้างล่างเลย ดังนั้นเราจะตัดแบบนี้เลยนะคะ x กำลังสองคูณกับ x ได้ x กำลัง3ตัดกับ x กำลัง3โอเคไหม ต่อไปค่ะ เช่นเดียวกันเลียนแบบ นี่มี z อยู่ข้างล่างคูณกับ z ข้างล่างเป็น z กำลังสองไปตัดกับ z กำลังสองข้างบนนะ จึงได้ ตัวนี้เป็น1ค่ะ มีอะไรอีกไหมคะ y กำลัง1คูณ y กำลัง1เป็น y กำลัง2ตัดกับ y กำลัง4นะคะ แต่ตัดแล้วไม่หมดนะก้อนนี้นะ ก็เลยได้ว่า y กำลัง1กับ y กำลัง1เป็น y กำลัง2ตัดแล้วก็ยังคงเหลือ y กำลัง2ค่ะ มีอะไรอีกไหมที่จะตัดได้ หมดแล้วหมดแล้ว ดังนั้นเราก็ดูว่าข้างบนเหลืออะไรอยู่บ้าง เหลืออะไรอยู่บ้าง นั่นก็คือ2คูณกับ2ข้างบนไม่มีแล้วเนาะ ข้างล่างก็จะเหลือ x คูณกับ y กำลังสองนะคะ จึงได้คำตอบว่า ข้างบน2คูณ2ได้4ส่วน x คูณ y กำลังสองก็คือ x y กำลังสองนั่นเองมาค่ะ บวกกับ3ส่วน x y กำลังสองอ้าว ตัวส่วนเท่ากันพอดีเลย เราก็เลยจับเศษมาบวกกันค่ะ4บวก3เป็น7 7ส่วนด้วยอะไร ก็ x y กำลัง2ค่ะ ต่อไปข้อ 12 ทำในวงเล็บก่อนนะคะ เท่ากับ เห็นตัวเศษไหมคะ ตัวเศษนี้สามารถดึง y ที่เป็นตัวร่วมออกมาได้ ก็จะเหลือ 3y ลบ1ส่วนด้วย y บวก1จากนั้นค่ะ เราจะทำการเปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน แต่ทีนี้ส่วนของตัวนี้นั่นก็คือ1ใช่ไหมคะ วิธีการกลับเศษเป็นส่วนก็กลับเป็นเศษ1แล้วก็เอา 9y ลบ3ลงมา แต่จะเห็นว่า 9 กับ 3 เราสามารถดึง 3 ออกมาได้ ก็จะได้ 3y ลบ1อันนี้อยู่ในวงเล็บ แล้วก็ติดตามมาด้วยอะไร ลบของ 7y บวก5ครูจูนเขียนเหมือนเดิม แต่พอดูตัวส่วนข้างล่าง สามารถดึง 3 ออกมาได้อีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นดึง 3 ออกมาได้ เป็น y บวก1นะ ทีนี้เราไปดูว่าในวงเล็บเราสามารถที่จะใช้อะไรตัดได้ นั่นก็คือเจอเจ้าก้อนกับเจ้าก้อนตัดได้นะ หมดนะ ในวงเล็บใหญ่จะเหลืออะไรอีก เหลือตัวเศษก็คือ y อยู่ข้างบน ส่วนตัวส่วนนั้นก็จะเกิดจากเอา y บวก1คูณกับ 3 ก็เป็น 3 คูณในวงเล็บ y บวก 1 อันนี้คือในวงเล็บเสร็จเรียบร้อย ลบกับอะไร 7y บวก 5 ทั้งหมดส่วนด้วย 3 ในวงเล็บ y บวก 1 เอ๊ะ เอ๊ะ ตัวส่วนเท่ากันพอดีเลย ใช่ไหมจ๊ะ จึงจับเศษมา featuring กันนะคะ ก็จะได้ว่า y เห็นลบที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะเอาลบนะคะ แจกแจงเข้าไปนะ อย่าลืมนะ เวลาเอาลบแจก เครื่องหมายจะเปลี่ยนเป็นตรงข้ามนะคะ ก็จะได้ลบ 7y ลบคูณบวก 5 ก็ได้ลบ 5 ค่ะ ทั้งหมดส่วนด้วย เราจะเอา 3 เนี่ยแจกเข้าไปเลยก็ได้นะ เนี่ยตรงนี้จะเหมือนกัน เพราะว่าตัวส่วนมันเท่ากันแล้ว ถ้าแจกไปเลยก็จะเป็น 3y บวก 3 ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูว่าข้างบนอะไร featuring กันได้ ก็จะได้ y ลบกับ 7y เป็นลบ 6y ลบ 5 ส่วนด้วย 3y บวก 3 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คลิปทบทวนนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ